ถอยมาเลยถอยมาถอยมา มันบ่สุดว่ะ ไปเลย ไปไป ไปแล้วครับรถคันแรงครับจะเทแล้ว รถคันแรงของเรา ดำดำ เดี๋ยวนะ นี่เอาอีกนะครับ เอาดินอีกนะครับ ที่ครับเทเลย ที่มาตัก เทครับ รถแมคโครคันแรงของเราก็ได้ คูโบต้า รถคันนี้2020นะฮะ ซื้อมาจาก2020รถคันแรง ไปแล้วนะครับ ทำเรียบร้อยนะฮะนี่คือกองดินนะฮะ จะทำบ่อทรายอยู่ ดูตอนเลย